ผมเที่ยวนาทีนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น map เกมกุ้งนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น Squid Game นั่นเอง Squid Game แบบ ชิงเงินล้านนะอยากไปชิงนะครับเนี่ย ไม่ใช่ Squid Game นะอันนี้ Squid Game นะครับเรื่องลิขสิทธิ์จัดอะ ให้ map ก็จะมี ผู้เล่นนะครับเดี๋ยวก็จะ120นะครับกับ ผู้เล่น054แบบหลายๆคนเลยอะถึง456อะ เนี่ยเราจะเข้าไปนะครับ อันนี้คือเล่นบทเป็นกราดสามารถเล่นบทเป็นกราดได้นะครับถ้าต้องเสียเงิน 2.5 ล้านนะ แล้วก็ VIP จะสามารถ คูณ2แล้วก็อะไรไม่รู้ แล้วก็ name tag อะไรสักอย่างนึงนะ อะไรก็จะมีการพื้นปุ่มผักปุ่มช่างกระจกก็จะประมาณนั้น ก็จะมีหน้ากากผู้จัดการหน้ากาก ขายหน้านะครับ ไอชายหน้านะครับ หน้ากากทหารหน้ากากโกโกวา แล้วก็หลายๆอย่างเลย พรีเมียม โอ้ แมว นะครับเราจะไปเล่นเกมกัน ภาพไปตอนเข้าไปเกมแรกเลย ครับ เราจะมา แรกนานใช่ไหม นะครับเกมแรก หมูโกวานะครับ จะแบบภาษาอังกฤษ ไอ้ห่า ลืม ไป let's go นิ่งไว้ อ่ะ นิ่งไว้ ฉันบอกห้ามขยับนิ่งไว้ อย่าพากันพักทำไม นิ่งไว้ เอ๊ะกระโดดได้หรอวะ กระโดดได้วะ ไป นิ่งไว้จะกระโดดเข้าเรียบร้อยจะผ่านมันก็ไม่ผ่านนะครับ โอ้โห ไป ทำไมหน้ามันแปลกๆวะ เดี๋ยว โอ้โหหน้ามึงมันไปคุกขี้ดินมา โอ้โหตรงนู้นไม่น่าทันอ่ะน่าจะตายห่า เอามาครับเพื่อนบอกไง ไหนวะผู้เล่น456 ผู้เล่น456อยู่ไหน โอ้ไม่มีอ่ะ เรียบร้อยฮะ ตายหมด อันนี้ก็คือห้องใหญ่เองเลยครับ นี่ก็จะมีเงินให้ มีพวกเนี่ยครับบันทึกประมาณนี้ อ่ะ ตัดภาพไปเกมที่2นะครับ เกมที่2ภาพกราฟิกเหมือนเกมแรกเลยฮะ ใครให้กูเลือกคุกกี้นั่นไงกูว่าละ จ้า โอ้โห วงกลม วงกลมอ่ะวงกลมวงกลมอันใหญ่พอเอ้ย ไปแทะเป็นปวกปวกแทะน้ำตาลมา ได้1 นาที วงกลมเชียวๆหลับตาทำยังได้อะ อุ้ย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 เหี้ย โอ้ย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 เข็มมึงตรงล็อกหน่อยดิ เข็มมึงตรงล็อกหน่อย เมื่อกี้เกมบางนะครับที่มันล้าวเนี่ยเออ เอ้ยผ่านสักทีเว้ย อ่ะแตกโชว์มั่ง มา ไอ้อย่าง เริ่มครับ ตัดภาพไปเกมที่3มาแล้วครับเกมที่3 6ขา มาแล้ว เดี๋ยวกูเดินมาแล้วไปแล้วก็ อ้าวงอกแรงวะ ไป หนึ่ง ไป มาอันแรก ใครโยนไม่ลงเป็นเก้ ไป มา ไป น้ำถามมาเก็บ มาเก็บมา โอ้ ไป MT spinner มา ง่ายๆเกมเนี้ยผ่านตลอด ตอนนี้ก็ผ่าน นี่ คือเทคนิคก็คือมันต้องไปตรงแถวๆเหลืองๆทุกคน คือสเต็ปไปง่ายๆอ่ะเออ เอา ไป เกมสุดท้ายโคตรยากอ่ะ เอ้ยโคตรง่าย ใครบอกยากครับ เดี๋ยวผมตบเลย ไป Yes sir ผ่านแล้ว ไป ตัดภาพไป ว้าว ว้าว อัด เกมต่อไป อ่าฮะ ว้าว ม้าหมุน เปิดครับปิด แม่ง อะไรลิขสิทธิ์ มา เพลง อ๋อ ไป มานี่มานี่มานี่ เออ ครบแล้ว บิด เออ ว่า คัดคนออกเลยนะเนี่ย เอาไว้มึง ปิดแชท ไม่อยากฟัง อุ้ย โอ้โห โอ้โห ตายหน้าประตูเลย โคตรนานอ่ะ เอ้า เฮ้ย ศพหายไวมาก ตาย เสียงควยเลยวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ผ่าแบบไม่มีเหตุผลนะ เป็นไร มานี่ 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 โอ้ มึงจะวิ่งวนทำไมอ่ะ โอ้ย เน็ตกาก ไอ้เหี้ย กูยอมตาย เออ กูตาย แม่งมันวิ่งมาไม่ทันอ่ะ มันติดหน้าประตูไอ้เหี้ยเนี่ย โอ๊ย ไม่ กูไม่อยากเสีย Robux นะครับ ก็สำหรับ map นี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ